โอเคก็กราบสวัสดีคนนะครับผม JMSRS นะครับทุกคน นี่ก็ได้ทำการฟาร์มแร่ ฟาร์ม diamond และก็ถ่านมาจำนวนหนึ่งนะครับ เก็บไปเลยเก็บไป แล้วก็มีเหล็กนะที่เราฟาร์มมาเยอะเลย ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มข้าวเราหน่อย นี่ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วฟาร์มข้าวเราเดี๋ยวเราค่อยขยายใน ทีหลังนะครับ นี่โตโคตรเยอะเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วย โอ้ยโล่งเลย เสียงซอมบี้ที่ไหนวะ ลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวว่าจะเอ็นไอ้นี่นะ คอกอะไรที่ยังไม่ได้สร้างก็มีคอกงัวคอกไก่คอก หมูนะที่คนที่เรายังไม่ได้สร้างเดี๋ยวเราว่าจะเอา คอกงัวดีไหมทุกคนเนาะเอางูคอกงัวดีกว่า เอาแถวข้างกันเลยไหม ออกไปไกลเลยจะได้ไม่ต้องไปไกลเนาะ ตรงนี้มีนี่ด้วย ไปเดี๋ยวเราไว้นี่ดีกว่าสร้าง คอกงัว เดี๋ยวเราไปเอาไม้ก่อน ใครมันมาฆ่าแกะเอ้ยฆ่าไก่วะ นี่ไงเจออะไรตัวที่มันฆ่าไก่ นั่นคือหมานั่นเอง ไอ้บ้าบ้าเอ้ย สัตว์กูก็ยิ่งจะไม่มีอยู่มึงก็ ไปเดี๋ยวเราไปเอาไม้กัน ได้ไม้เบิร์ดอะเอาเป็นกำแพงไม้เบิร์ดดีกว่า เดี๋ยวเราเอาทรายไปเผาหยิบ เราไม่มีไม้เบิร์ดดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยตัด ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคนนะครับใครที่เข้ามาดูแล้ว โอ้ยใครมันคาเรียบเลยวะเนี่ย
เออ ซื้อมาปะล่ะ ฮะ แล้วไม่ซื้อ รู้ รู้สบู่ใช้ทุกเดือน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหใบไม้ไปหมดเลย จะเอาแค่ต้นนะนี่แม่งใบไม้ไปหมดเลยวะ โหดจัง จะเอาไม้เบิร์ดนะนี่ทุกคน ใช้กำแพงเป็นไม้เบิร์ดนะ ตัดไปนะทุกคน พรุ่งนี้เราว่าน่าจะ stream นะทุกคนอย่าลืมมาดูกันด้วยนะทุกคนพรุ่งนี้ วันที่ พรุ่งนี้ วันที่เท่าไหร่อะ12อะ วันพุธอะทุกคนวันพุธมาดูด้วยนะทุกคน เอาตรงไหนเดียวทุกคน นี่เลยตรงนี้เลยเนี่ยใกล้ๆกัน เอาเท่ากันด้วยความสูง กี่บล็อกวะ1 2 3 4 4บล็อกเนอะ แล้วก็1 2 3 4ไม่ถึงปล่อยก่อน แล้วก็1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4 1 2 3 4อันนี้เกะกะก็ตัดทิ้งไป แล้วก็1 2 3 4แล้วขุดดินตรงนี้ออก วางเป็นไม้ ชึกโอเค อันนี้ก็2 3 4 ตัดออกกัน 2 3 4อันนี้ ขุดดินด้วย เป็นพวกงัวพวกอะไรเราไอ้นี่ได้นะทุกคน ปูพื้นได้เนาะ มันไม่ได้กินหญ้าเหมือนแกะ ไม่ได้กินหญ้าเหมือนแกะนะทุกคนเราก็ สามารถปูพื้นได้แต่เราเดี๋ยวเราค่อยปู แล้วก็เอาไม้เบิร์ดมาที่เราตัด ตัวเบลเลอร์เลย ยิงไม่โดนเลย มืดละไปนอนกัน อันตรายอันตรายตอนกลางคืน เดี๋ยวเพื่อซอมบี้ยักษ์มันเกิดนะครับ เดี๋ยวเราจะตุยเอาเนาะ ไม่โอ๊กมาก่อน วางคานก็เลยนี่ เห็นละไม่ตรงกันด้วยโอ้โห ไม่พอครับใหม่ หมดเราไปตัดเพิ่มได้ทุกคนแต่ว่าเราเยอะ นี่ไง วางไปวางไป บ่วง ไม่พอ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ปูผนังเสร็จแล้วเนาะนี่จะประมาณนี้เดี๋ยวเรา เอากระจกมาใส่ ใหญ่ไปไหมทุกคนไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพอผสมพันธุ์มันก็ เยอะขึ้นเยอะขึ้น ต่อไปก็ขุดปูพื้นนะ ขุดไปขุดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะทุกคน พื้นจะใช้เป็นอะไรดีใช้เป็นหินดีกว่า ใช้เป็นพื้นหินนะ ไปเอาหินก่อน มีวะหิน มีอยู่โอเค มีเยอะเลยแหละหินยาก เอามาสัก2ชุดก่อนจะเผื่อไม่พอ โอเคนะน่าจะพอ2ชุด พอไม่พอแล้วค่อยขึ้นมาเอาได้ ไปครับไป มีหมาอยู่ด้วย ไปครับตัด วางไว้ครับวางไป ที่ขุดเราก็จะพังเพราะว่า นี่ไม่ได้คราฟใหม่เลยเอ้ยคือมีอยู่ในกล่อง มีอยู่ในกล่องหินเอ้ยที่ขุดเรา พอเปล่า2กอง2ชุดเนี่ย น่าจะพอนะครับ หรือว่าไม่พอ จะไปขุดทรายเพิ่มก่อน ทรายไม่น่าพอต้องไปขุดเพิ่ม ถ่านเรามีเยอะโอเคเกือบไม่พอ ไปเดี๋ยวเราไปขุดทรายกัน แล้วก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะทรายที่เราขุดมา จากพัวหักซะก่อน พัวเราหักเลยได้แค่นี้นะ เผาไปเลยทราย เอาเหล็ก แบ่งไป ไปรอกระจก เผาไปสักครู่นะครับ ที่37แล้วทุกคน เราไม่ได้ออกหาอันนี้เลยไปนรกมั่งเลย ครับที่ขุดเพชรได้แต่เราไม่ได้ครับ ได้มาแล้วประมาณหนึ่ง พอหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปก่อน ลองใส่ไปก่อนไม่พอค่อยว่ากันนะ เหลือประตูเลยเราลืมประตูเลย ไม่น่าพอหรือว่าพอหรือเปล่า นี่อีกใส่ไป โอเคเหลือ12อันน่าจะพอนะครับ โอเคพอ โอเคพอครับ เหลือหลังคากับประตูเดี๋ยวเราคาประตูก่อน นี่ดีกว่าไหนๆมันก็เหลือ ติดเป็นกระจกเลยเวลาขึ้นได้ ขึ้นง่ายๆนะทุกคน เดี๋ยวเราเผาเก็บไว้ด้วยเลย ประตูเหรอประตูไม้โอ๊กกันง่ายๆดี เก็บผิด เก็บผิด เอาประตูออกมา แล้วก็เอาประตูไปใส่ด้วย ก็วางตรงนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเอาประตูไปใส่ นี่เป็นไงสวย นี่พรวนทางด้วย พรวนทางด้วย พรวน โอเค เอาแค่นี้ไปก่อนไป โอเคครับ ทำฟาร์ม ฟาร์มข้าวยังไม่ได้ทำ ไป โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย